สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก MALI TAROT ค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ มาอยู่ริมน้ำ เผื่อแบบท่านผู้ชมที่ติดตามช anel ของ MALI TAROT เผื่อจะเบื่อกันนะคะว่า ทำคลิปแต่ในวัดทำคลิปแต่ ที่แบบ มันไม่มีบรรยากาศที่มันโปร่งสบายที่มันจะต้องเห็นแม่น้ำเห็นภูเขาอะไรแบบนี้นะ วันนี้ก็ ถ้าใครอยากจะชมราศีมีน ก็ เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมก็จะได้เห็นวิวข้างหลังที่สวยอะ สวยแล้วก็ ดูเพลินๆนะคะ ดีกว่าดูหน้า MALI TAROT ที่เห็นหน้ากันมานานละ หลายๆท่านก็อาจจะเบื่อแล้วก็หันไปชมวิวข้างหลัง ภูเขาทางนู้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็น ดอยสุเทพ เป็นดอยสุเทพที่เป็น พระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ วันนี้ MALI TAROT <laughs> ไปไหนละคุยซะยาว มาดูราศีมีนผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มีนา ถึง 14 เมษา เป็นดวงโดยรวมนะคะ มาดูราศีมีนที่เป็น Page of Wands พลังงานของราศีมีน เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด ในการ ปฏิบัติการทำงาน การเก็บออม การค้าขาย นะคะ เป็นคนที่ค้าขายเก่ง การงานรุ่ง ทำงานเก่ง เป็นคนเก็บเงินเก่งด้วย เก็บเงินเก่งแล้วก็มีทรัพย์สินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองด้วย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ราศีมีนเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่มีทรัพย์สินหลักฐานทรัพย์สินเยอะ อาจจะเป็นที่เป็นทรัพย์สมบัติเป็นเงินเป็นทองเป็น พวกข้าวของเพชรนิลจินดาอะไรประมาณนี้นะ เป็นเดือนที่ จะได้ร่วมงานกับผู้ที่อ่อนวัยกว่า ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะได้ร่วมงานกับบริวารร่วมงานกับกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือกันอ่ะ เพราะว่ามันเป็น6ถ้วย คอยช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานการลงทุนการค้าขายช่วยเหลือประคับประคองช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากิน เนี่ย เพราะว่า ราศีมีนเนี่ย เป็นคนที่ จิตใจดีด้วยนะการทำงาน ในเดือนสิงหา นอกจากจะเป็นคนที่มีคนช่วยเหลือทุกๆด้านไม่ว่าราศีมีนจะทำอะไรนะคะ จะถูก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้วย มันจะมี Queen of Swords แล้วก็ King of Swords Queen of Swords กับ King of Swords นี่คือ ราศีมีนเป็นผู้ที่ ใจดี ใจกว้าง สายเปย์ ในขณะเดียวกันการที่คุณมีพลังหรือว่ามีแรงดึงดูดในสิ่งที่ดีๆเนี่ย มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณโดยการที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือราศีมีน จะช่วยเหลือในเรื่องการงานหรือในเรื่องของการเงิน ราศีมีนจะไม่ ลำบากในเรื่องการคิดการทำงานการลงทุน จะมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงเดือนที่ราศีมีนจะเดินทางบ่อยด้วย เดินทางในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเงิน การเงินจะได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ มันเป็น10ถ้วยด้วย แล้วมันเป็น Ace of Pentacles การงานจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง ลองเสี่ยงกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือบริวาร หรือเป็นเด็ก หรือเป็นบุตร เด็กหรือบุตรหรือบริวารที่อ่อนกว่านั้นน่ะ จะนำโชคลาภมาให้ โชคลาภก้อนใหญ่ คือเหมือนกับว่าถ้าค้าขาย ถ้า ทำงานทำอะไรนี่นะ มันจะมีความฟลุกอย่างหนึ่ง จะด้วยความเอ็นดูหรือว่าความน่ารักของเด็กๆ หรือว่าความสดใสหรือว่าความ ร่าเริงนะคะ ของเด็กๆของบริวารที่ใกล้ชิดกับตัวราศีมีนน่ะ หรือผู้ที่อ่อนวัยกว่าน่ะ จะนำโชคลาภมาให้ และอีกด้านหนึ่งก็คือผู้ที่นำโชคลาภมาให้ของชาวราศีมีน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย ราศีมีนจะได้โชคลาภ จากทุกทิศทุกทาง Queen of Swords แล้วก็ King of Swords ราศีมีนนี่เป็นผู้ให้จริงๆนะ ใครลำบากใครอะไรมานี่คือขอความช่วยเหลือได้แบบ บางทีตัวเองก็แย่แต่ก็ไปช่วยเขาอะอะไรแบบเนี้ย ขอให้เอ่ยปาก ขอให้ได้ขอ ขอให้แบบ ถ้าเจอคนแบบราศีมีนนี่นะ คือ ถ้าเป็นหนี้เขาเนี่ยสามารถที่จะ หนีไปได้เลยนะ หนีหนี้ไปได้เลย <chuckles> คือจะดีไหมเนี่ย คือเขาไม่ตามหรอก เป็นราศีที่ขี้เกรงใจ เป็นคนใจบุญด้วย ชอบทำบุญ ชอบทำทาน ชอบช่วยเหลือคนที่ เดือดร้อน คนที่มีโอกาส ในการ ในชีวิตอะ โอกาสในชีวิตน้อย โอกาสที่มันด้อยกว่าตนเองอะ คือเห็นใจสงสารช่วยเหลือเขาไปหมด บางทีตนเองเดือดร้อนก็นะ ไม่ได้นึกถึงตนเองอะ เห็นคนอื่นอะ หยิบยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขาไปหมด เนี่ยมันจึงเป็นที่มาของ6เหรียญ เป็นคนที่ใจบุญ นอกจากจะทำงานเก่งนะ ทำงานเก่งแต่ ในเดือนสิงหาน่ะ ราศีมีนจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับ บุคคลหรือเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ จะมีคนมารบกวนในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงมิตร อะไรล่ะ เพื่อนสนิทมิตรสหายที่อาจจะเดือดร้อนเรื่องการเงินน่ะ คือต้องเบรกราศีมีนไว้นิดนึงนะว่า คืออะไรที่ช่วยได้ พอช่วยได้ก็ควรจะช่วย แต่ถ้าช่วยแล้วตัวเราเดือดร้อน ก็ คิดนิดนึงนะราศีมีน เพราะตัวเองเป็นคนที่ ใจบุญเกินไป ใจดีเกินไป บางทีช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน บางทีตัวเองก็หมุนเงินแทบไม่ทัน มันเป็นเนี่ย 2เหรียญ บางทีตัวเองก็หมุนเงินแทบไม่ทัน แต่แบบ ใครเดือดร้อนมาเป็นหน้าใหญ่สายเปย์เป็นช่วยเขาไปหมดนะ ระวังนะในเรื่องของการเงิน ถามว่าการเงินการงานของราศีมีนเนี่ย หาเงิน หางานทำงานเก่งมากได้เงินเยอะ แต่ไอ้ความที่บางทีช่วยคนก็ไม่ได้ดูหน้าดูหลังอะ ระวังนะคะ คือต้องบอกว่าในเดือนสิงหานี่ราศีมีนเนี่ย เขาได้เงินเยอะมากจริง แต่เขาทำงานหนักจริง ทำงานหนักจริง ทำงานเหนื่อยจริง ทำงานเพื่อครอบครัว ทำงานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัวของคนที่ตนเองรัก ของงานที่ตนเองรัก แต่บางสิ่งบางอย่าง นะ ราศีมีนพักบ้างก็ได้ พักไอ้ความสายเปย์ พักไอ้ความที่ สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ สิ่งที่มันไม่ดีก็อย่างเช่น บางที โดนกระทำเป็นผู้ถูกกระทำ เป็นผู้ถูกเอาเปรียบ เอาเปรียบเรื่องอะไรก็ตาม แต่ก็ให้โอกาส ให้ อภัยคน นะ บางที เขามาทำผิด เขามากระทำราศีมีนมาเอาเปรียบ เอาเปรียบแต่ก็ให้อภัยคนอื่น ให้อภัยจนตนเองดูเป็นคนไม่มีค่า โอเคป่ะ คือให้อภัยจนตนเองดูไม่มีค่า เพราะไอ้คนที่มันกระทำมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออนะ เนี่ย อย่าไปทำเขา เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเราครั้งแล้วครั้งเล่า แต่บางคนมันไม่ได้คิดอย่างนี้ไง เอาเปรียบได้ก็จะเอาเปรียบจนเขาแทบจะ ไม่มีที่ยืนนะ บางทีสิ่งที่ ราศีมีนเป็นผู้ถูกกระทำ ก็ อย่าให้เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นอีก จบได้ก็จบ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิด คนที่ไม่ดีก็เอาออกไปจากชีวิตบ้าง อย่าได้ไปแคร์ อย่าได้ไปแคร์ชาวบ้าน อย่าได้ไปแคร์สื่อไอ้ที่มัน ทำให้ชีวิตเรามันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ บางที ช่วยเหลือแล้วช่วยเหลืออีก คือทำแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น นะคะ หรือเหตุการณ์หรือธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ทำแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นก็ขอให้วางลงบ้าง ลองปรับเปลี่ยนลองจับทางอื่นดูบ้าง บางทีสิ่งที่เราทำสิ่งนี้อาจจะไม่ ตอบโจทย์เราสิ่งนี้อาจจะไม่ดีลองปรับเปลี่ยนลองไปจับอย่างอื่นไปทำอย่างอื่น การเปลี่ยนแปลงงานการ ทำงานของราศีมีนจะไปลงตัวกับอะไรสักอย่างที่มันจะนำเงินนำ โชคลาภมาให้ราศีมีน ความคิดความอ่านด้วยนะคะในช่วงของเดือนสิงหา บางทีการเปลี่ยนแปลงหรือการที่ไม่ย่ำอยู่กับที่ การต่อยอดการค้นคว้าการหาลู่ทางในการทำงานในการหาเงินของ ราศีมีน จะทำให้ราศีมีนค้นพบว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรที่ มันไม่ย่ำอยู่กับที่มันจะทำให้ราศีมีนได้เงินนะ บางทีมันเป็นความฟลุกอะไรที่เข้ามาในชีวิตโดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวัง คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราคาดหวังได้ แต่อย่าไป ลงไปมากทุ่มเทไปมาก คือคาดหวังไปมากเราต้องเผื่อใจไว้ด้วยในช่วงของเดือนสิงหา เผื่อใจไว้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไป ตามที่เราคาดหวังเป็นไปตามที่เรามุ่งหวังตั้งใจเอาไว้เราก็เผื่อใจไว้บ้างไม่ใช่ไปคาดหวังอะไรจนสุดกู่จน เผื่อลืมเผื่อใจนะคะลืมเผื่อใจลืมเผื่อไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นด้วย ลืมเผื่อไอ้สถานการณ์เศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยนะอย่าลืม เผื่อใจไว้บ้างคือ 50-50 ก็ยังดี นะคะในเรื่องของความคิดความรู้สึก บางทีเกิดเราคาดหวังไปมากๆแล้วในเดือนสิงหามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจการงาน ราศีมีนก็จะเจ็บปวดก็จะเสียความรู้สึกก็จะเสียเซลล์อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราอยู่บนทางสายกลาง ต้องบอกว่าชีวิตนะมันเป็นรสชาติอย่างหนึ่งบางทีเราผิดหวังบางทีเราสมหวังบางทีสมหวังก็คือสมหวังสุดกู่ไปเลยชีวิตคนเราบางทีผิดหวังคือมันผิดจนสุดกู่ไปเลยแล้วโชคชะตามันก็จะพลิกผันมันก็จะ เปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตคนเรา นะราศีมีน บางที สิ่งที่เราคาดหวังมันกลับไม่ใช่สิ่งที่เราไม่คาดหวังมันกลับ ประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อไม่น่าเชื่อ ชีวิตคนเรา มัน มีสุขบ้างทุกข์บ้างคละเคล้าปะปนกันไป ดังนั้นนี่ใครที่คิดดีหรือใครที่อาจจะชอบราศีมีนหรือไม่ชอบราศีมีน คือเราก็อย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดหวังแล้วคือเราทำทุกวันของเราให้มีความสุข แล้วราศีมีนจะเป็นผู้ที่มั่งมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในเรื่องการประสบความสำเร็จในด้านการงานเพราะถ้าเราคิดอ่านอะไรเรา ตีโจทย์ชีวิตเราออกเราตีโจทย์ชีวิตเราเป็น Queen of Swords กับ King of Swords เนี่ย คือ ต่อไปชาวราศีมีนจะเป็นผู้ที่มองโลกได้อย่าง เห็นในสัจธรรมเห็นในทุกสิ่งที่มันเป็นไป นะ ใครดีเราก็ว่าดีใครไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปตอบโต้เราก็แค่ถอยห่าง เราจะขอรับเอาแต่พลังงานที่มันดีๆ นะการที่เราอยู่กับสิ่งที่มันดีๆถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่โตสมมุตินะ แต่เราการรับเอาพลังงานดีๆเอาความรู้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่มีแต่ความรู้ความสามารถมันจะเป็นแรงดึงดูดอันหนึ่งที่ทำให้เราถีบตนเองขึ้นน่ะ ถีบตนเองขึ้นพัฒนาความสามารถพัฒนาฝีมือ ทำให้ตนเองอะไปอยู่ในจุดที่ ชีวิตมันดีขึ้นได้อะ นี่คือสิ่งที่ ราศีมีนควรที่จะ ต้องมี ของมันต้องมีถูกไหมของมันต้องมีการซึมซับเอาสิ่งที่คนที่เขามีความรู้ความสามารถอะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันกลับเป็นการดีซะอีกว่าเราก็จะไปมองว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ เขามี mindset ยังไงเขาใช้ชีวิตยังไง เขา ทำแบบไหน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เพื่อที่ ราศีมีนจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในวงการธุรกิจหรือในวงการการงาน เต็มเปี่ยมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีด้วย เป็นหน้าเป็นตาด้วยในเรื่องของ การงาน จะไม่ ด้อยไปกว่าใครล่ะ นะคะ เรื่องของการเงินการงานนี่คือมาอันดับหนึ่ง โชคลาภนี่ก็เนี่ย Ace of Pentacles นี่บอกได้เลยนะ ราศีใดก็ตามถ้า MALI TAROT หยิบขึ้นมาแล้วมันมี Ace of Pentacles มีดวงในการเสี่ยง มีดวงได้รับมรดก มีดวงได้รับ จากการซื้อลอตเตอรี่ มีดวงได้รับจากโชคลาภที่ เป็นการเงินก้อนโต ที่ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่คุณได้รับแน่นอน นี่คือโชคลาภของราศีมีนในเดือนสิงหาเลยล่ะ การทำงานของราศีมีนนะ บอกด้วย มันเป็น2เหรียญ เดี๋ยวนะ ให้อยู่บนความสมดุลด้วยนะ บางทีราศีมีนเนี่ย คือเขาอาจจะตั้งเป้าไว้สูง การทำงานคือมีความตั้งใจจริง มีการทำงานที่ บุกป่าฝ่าดง เหมือนกับลุยงาน ลุยแบบ คือตั้งใจทำงานเป็นคนที่อดทน เป็นคนที่ขยัน แต่ระวัง อย่าลืมในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของราศีมีน อย่าลืม อย่าปล่อยปละละเลย เพราะเป็นเดือนที่ราศีมีนขยันขันแข็ง ได้เงินได้ทอง อย่าลืมเรื่องของสุขภาพ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายบ้าง ให้เวลากับตนเองบ้าง อย่าไปทุ่มเทอะไรที่มันหนักจนเกินไป อย่าลืมว่าร่างกายของคนเรามันไม่ใช่เครื่องจักร มันมีเสีย มันมีชำรุด มันมีเสื่อมโทรม คือ มันมีการเจ็บ การแก่ และอันสุดท้ายก็คือ อย่าลืมว่าเราตายนะคะ เราตายได้ถ้าเราทำงานหนัก บางทีมันน็อกมา ยังไงล่ะ ตาย ตายเพราะงาน ตายเพราะไม่ได้พักผ่อน อันนี้คือเรื่องจริง เราไม่ได้ออกมาบอกว่าชาวราศีมีนจะต้องตาย แต่ร่างกายคนเราถ้ามันน็อก ถ้ามันหนัก ถ้ามันไม่ได้รู้จักพักผ่อน คือมันมีสิทธิ์เดี้ยงไปจนถึงแก่ชีวิต เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าการทำงานควรจะให้ร่างกายได้พักผ่อนด้วย นะจ๊ะ เพราะ ลอง เอามีดกรีด แหวกดู อย่าลืมนะคะว่าข้างในเราไม่ใช่เหล็ก ข้างในร่างกายเรามันเป็นกระดูก มันเป็นเลือด มันเป็นเนื้อ คือมันมีวันเน่า มันมีวันเสีย มันมีวันพัง ราศีมีนที่ทำงานหนักหลายๆท่านบอกเลยว่า ขอให้พักผ่อน ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้มันถึงขั้นต้องเดี้ยง ต้องเข้าโรงพยาบาล ในช่วงของเดือนสิงหาราศีมีนมีเกณฑ์เกี่ยวกับ การที่จะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดา เกี่ยวกับ วัดวาอาราม พระพุทธรูป พระประธานองค์ไหนก็ได้ที่ ราศีมีนให้ความเคารพ ให้การบูชาอาจจะบูชาด้วยของหอม บูชาด้วยดอกไม้สวยๆ ดอกไม้หอมๆ ดอกไม้สีขาว หรือดอกไม้สีเหลืองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะเป็นการเสริมดวง เขาเรียกว่าเป็นการเสริมดวงให้กับราศีมีน หรือเป็นการบนบานศาลกล่าว การบนบานศาลกล่าวในเรื่องของ การไปบูชา เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่ เรามีใจนับถือ เรามีใจนับถือ เรามีใจบูชา บูชาในสิ่งที่ดี การคิดดีทำดีบูชาในสิ่งที่ดี การเป็นผู้ให้ ต้องให้แก่คนที่ดีๆด้วยนะ มันจะเป็น feedback อย่างหนึ่งของสิ่งดีๆที่มันจะกลับเข้าหาราศีมีน การที่เราไม่จมอยู่กับอะไรที่มัน ไม่มีประโยชน์อะ แฮงแมน ก็ปรับเปลี่ยนก็เลิกซะ นะ ชีวิตของเรายังไปได้อีกไกลเลยค่ะราศีมีน เรายังสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกไกล นะ อนาคตเรายังมี เพราะฉะนั้นก็นะ อะไรที่มันไม่ดีก็เอาออกไปจากชีวิตไป นะ อย่าไปซีเรียส ตั้งใจทำงานเก็บเงิน ที่สำคัญคือ อะไรที่ไม่เป็นอ่ะอย่าทำ โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินในเดือนสิงหา โดยเฉพาะหนี้สินในเดือนสิงหาไม่ควรที่จะทำ ชีวิตของราศีมีนก็จะอยู่บนทรัพย์สมบัติ อยู่บนความสะดวกสบาย อยู่บนกองเงินกองทอง ไม่ได้สบายคนเดียวนะ บอกเลยราศีมีน ไม่ได้สบายคนเดียว ความรับผิดชอบ หน้าที่ การงาน สิ่งที่จะต้องดูแล มันเยอะสิ่ง ความรับผิดชอบเยอะมาก ขยัน มีความรับผิดชอบเยอะ นั่นคือ ราศีมีนผู้ที่มีใจโอบอ้อมอารี จิตใจกว้างขวาง เป็นคนที่ชอบคิดเผื่อคนอื่น ดูแลคนอื่น support คนอื่น คือมีร้อยให้ล้านอ่ะ ให้ใจคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ราศีมีนเขาเป็นคนอย่างนี้นะ มีร้อยให้ล้าน แบ่งมาให้MALI TAROTบ้างก็ได้นะจ๊ะ เพราะราศีมีนการเงินเฟื่องฟูเหลือเกินในช่วงของเดือนสิงหานะ แล้วก็ ในเรื่องของความรัก ความรักนี่มันเป็น ช่วงของ ความมั่นคง ราศีมีนหลายๆท่านเนี่ย จะมีคู่และมีบุตรเลยนะในช่วงของเดือนสิงหา เนี่ยทั้งคิงทั้งควีนเจอคู่ที่เหมาะสมนะ เจอคู่ที่ สไตล์คล้ายๆกัน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบบเดียวกันแทบจะเรียกว่าเป็นฝาแฝด ราศีมีนจะเจอคู่ชีวิตที่ ต้องบอกว่าบางท่านนี่รักกันมานาน คือคุยกันมานานดูแลกันมานาน บางท่านถึงขั้นวางแผนแต่งงานมีบุตร มีครอบครัว ถึงแม้ว่าอาจจะวุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงในเรื่องของการงานพอสมควร ในเรื่องความรักของราศีมีน กำลังลังเลอยู่ ว่าตอนนี้จะทำงานไปก่อนหรือว่าเราจะวางแผนใช้ชีวิต ร่วมกัน แบบนั้น แต่จริงๆมันมีความพร้อมนะคือจะแต่งหรือไม่แต่งตอนนี้คุณก็จะไม่ไปไหนแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นคู่แท้ของกันและกัน มันเป็น Ace of Pentacles แล้วก็เป็น10ถ้วย10ถ้วยนี่คือ จะแต่งหรือไม่แต่งก็คือประมาณแบบหนีกันไม่พ้น เพราะว่า เป็นคู่แท้ของกันและกัน คือมันจะเป็นพรหมลิขิตเป็นดวงชะตาที่ มันถูกขีดมาให้เป็นคนนี้อะนะไม่ว่ายังไงคือ หนีกันไม่พ้นเลิกกันไปก็ ไปคุยกับคนอื่นมันก็ไม่ใช่ มันต้องเป็นคนนี้แหละอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่มองแล้วล่ะคนอื่นอ่ะก็ขอคุยกับคนนี้แหละขอเป็นคนที่ใช่คนนี้แหละ ขอเป็นคนเดิมคนนี้เลย นะ คือจะแต่งหรือไม่แต่งคือมันเจอแล้วอ่ะ เจอคู่แท้แล้วอ่ะ นะก็ขอให้ราศีมีนคือมีความสุขมีความสุขกับคู่แท้ มีความสุขกับคนที่ใช่ที่เราเจอแล้ว นะ แม้มีความสุขเหลือเกินนะราศีมีนคือ เป็นจังหวะที่โชคดี โชคดีที่เจออะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตรวมไปถึงคนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีคู่ที่ดีด้วย ก็นี่เป็นราศีมีนในช่วงของเดือนสิงหานะคะ ฝากกดติดตาม กด ไลค์ เข้ามาเม้น เรื่องเข้ามาเม้นนี่นะ MALI TAROT บอกเลยว่า MALI TAROT ชอบมาก มีสุขมีทุกข์ยังไง เผชิญกับเศรษฐกิจปัญหา เป็นอย่างไรกันนะ FC หรือว่าท่านผู้ชมของ MALI TAROT เนี่ย เข้ามาเม้นได้เลย MALI TAROT ชอบอ่าน เราก็ชอบอ่านแล้วก็เราก็จะให้ กำลังใจในทุกๆคลิปแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน บอกเลยว่าเราเป็น channel เล็กๆที่ เรายินดียอมรับฟังเม้นทุกเม้น อ่านทุกเม้นไม่ใช่ฟังสิเรายอมคืออ่านทุกเม้นน่ะ เรามีความสุขที่ท่านผู้ชมเข้ามาโต้ตอบมาพูดคุยกับเราว่าหลายๆท่านเป็นยังไงประสบความสำเร็จเป็นยังไง มีชีวิตกันเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละเดือนอย่างเช่นเดือนสิงหานี้ก็เข้ามาเม้นได้นะคะ MALI TAROT ก็จะขอขอบคุณมากสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามมารับชม channel ของเราในทุกๆเดือนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามสำหรับทุกๆท่านขอให้ทุกท่านร่ำรวยแล้วก็มีชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่ เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ได้รับโชคลาภกันทุกท่านมีสุขภาพดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายหูสบายตากับ วิวข้างหลัง background ข้างหลังที่MALI TAROT มาทำวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆท่านสวัสดีค่ะ